สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพบกับข่าว เราชนะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังรอบ 2 1,000 บาท 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับ โครงการเราชนะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังรอบที่ 2 แล้วนะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ ส่วนผู้ถือบัตรคนจนโอนงวดที่ 4 วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยความคืบหน้าว่ากระทรวงการคลังจะมีการโอนวงเงินสิทธิ์ งวดที่ 2 จำนวน 1,000 บาท ให้แก่ประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตัง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราชนะ ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นไปแล้ว และยืนยันการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะในวันพฤหัสที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 จะมีการโอนวงเงินสิทธิ์งวดที่ 4 จำนวน 675 หรือ 700 บาท ให้แก่ประชาชน กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ทั้งนี้ในช่วงเช้าของวันที่ 23 ธนาคารกรุงไทย มีการปิดระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และได้ดำเนินการปรับปรุงระบบดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว เมื่อเวลา 11 นาฬิกา ซึ่งประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น ยืนยันการใช้สิทธิ์โครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถใช้จ่ายวงเงินได้แล้วตามปกติ โฆษกกระทรวงการคลังเน้นย้ำอีกว่า ในส่วนของผู้ประกอบการร้านค้า ผู้ให้บริการรายย่อยที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการเราชนะ ที่กำหนดให้รับชำระค่าสินค้า หรือบริการโดยตรงจากประชาชน ตามราคาสุทธิของสินค้า หรือบริการนั้นๆ มีการซื้อขายสินค้าหรือรับบริการกันจริง โดยไม่เป็นการดำเนินการผ่านคนกลาง หากตรวจสอบพบว่ามีผู้ประกอบการร้านค้า หรือผู้ให้บริการรายย่อย กระทำผิดเงื่อนไขดังกล่าว กระทรวงการคลังจะดำเนินการระงับการใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน ตลอดจนระงับการจ่ายเงินให้กับร้านค้าทันที จะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป กระทรวงการคลังขอความร่วมมือประชาชนรักษาสิทธิ์ของตนเอง ขอให้ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้ให้บริการรายย่อย รวมถึงประชาชนปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการเราชนะสำหรับประชาชนที่พบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการ สามารถแจ้งเบาะแส รวมถึงส่งหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำผิด คณะทำงานพิจารณาตรวจสอบข้อมูลและเรื่องร้องเรียนสำหรับโครงการ ทางไปรษณีย์มาได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หากประชาชนพบเห็นพฤติกรรมการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าบริการเกินควรของผู้ประกอบการ ผู้ให้บริการรายย่อยที่เข้าร่วมโครงการ สามารถร้องเรียนผ่านสายด่วนกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้ที่หมายเลข 1569 หรือแจ้งข้อมูลของผู้ร้องเรียน พร้อมหลักฐานในการร้องเรียน รวมถึงช่องทางการติดต่อกลับสำหรับความคืบหน้าของโครงการเราชนะ ณวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 มีดังนี้นะครับ ประชาชนกลุ่มผู้ที่มีความต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ จนถึงปัจจุบันแล้วจำนวน 1.3 ล้านคนสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ จำนวน 23,935 ล้านบาท ในส่วนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชัน “เป๋าตัง” โครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราชนะ ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น ยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้ว มีจำนวนมากกว่า 15.4 ล้านคน มีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เป็นจำนวนเงินถึง 19,637 ล้านบาท รวมแล้วมีผู้ใช้สิทธิ์โครงการจำนวน 29.1 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า 43,572.1 ล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและบริการรายย่อยที่เข้าร่วมโครงการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 1.1 ล้านกิจการ โดยจังหวัดที่มีการใช้ยอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สูงสุด 5 จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา อุบลราชธานี ขอนแก่น และเชียงใหม่ตามลำดับนะครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ